สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่มาแล้วโปรแกรมรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปี สองพันยี่สิบสี่ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเล็ดมีลาภ ลุ้นระทึกคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างฉิวเฉียดวินาทีสุดท้ายหลังจากพลิกแซงนรกเอาชนะทีมชาติมาเลเซียในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มโปรแกรมรอบรองชนะเลิศที่เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนเมื่อทีมชาติไทยโคจรมาพบกับทีมชาติเวียดนามโดยจะลงแข่งขันกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาส่วนอีกคู่อินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับแข่งในวันเดียวกันตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งแฟนช้างศึกคิดว่าคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นใครล่ะฮะ มาแล้วนะครับโปรแกรมทัพแข้งเทพบุกถิ่นซันตงไทซาน แข้งเทพบุกเยือนซันตงไทซานแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยจะพบกับซันตงไทซานจากประเทศจีนรอบเพย์ออฟเพื่อหาผู้ชนะในการเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิกส์ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกสเตจ โซนเอเชียตะวันออก ในส่วนของทีมที่แพ้จะ ไปเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สอง นะฮะ โดยแข่งขันกันวันอังคารที่ สาม สิงหาคมนี้ ที่สนามจีหนานโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ที่ประเทศจีนนะครับ บุรีรัมย์เปิดตัวจอมทัพคนใหม่บัญชาเกมรุกล่าแชมป์ Official นะครับปราสาทสายฟ้าเปิดตัวมัตติอุสวากัสห้องเครื่องซัมบาบราซิลบัญชาเกมรุกสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า บุรีรัมย์บรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาเตอุสวากัสกองกลางมากประสบการณ์ที่หมดสัญญากับสโมสรยูเวนตูเด้ทีมในลีกสูงสุดของประเทศบราซิลมาร่วมทัพแล้ว โดยห้องเครื่องเจ้าของความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรในวัย ยี่สิบแปด ปีเริ่มต้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่ระดับเยาวชนกับทีมในท้องถิ่นของบ้านเกิดอย่างลิโอเปรโตอีซีในปี สองพันเก้า ก่อนที่ปี สองพันสิบสาม จะขยับขึ้นไปและไปฝึกฝีเท้ากับเคลมิโอโอซาโซโครออเด็ก ในชุดเยาวชนและถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปีต่อมาจากนั้นก็ถูกปล่อยตัวไปกับหลายทีมใช้งานไม่ว่าจะเป็นเอซี่โครินเทียนเปาลิสตาโอเอสเตเอฟซี โอเอเอเค เคอร์คิราจเกียต เอเอปอนเต้เปตราลงสนามไปรวม แปดสิบห้า เกมทำไป เก้า ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ก่อนฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับมาติอุส วากัสถูกสโมสรฟอนตาเลซาทีมดังของบราซิลเซ็นสัญญาไปร่วมทัพตลอด สาม ฤดูกาลลงสนามไปทั้งหมด แปดสิบหก เกมซึ่งในระหว่าง ฤดูกาลก็ถูกส่งไปให้กับแอตแลติโกกัวเนเซ่สปอร์ตคลับเรซิเฟ่ และยูเวนตูเด้ยืมตัวไปใช้งาน โดยลงสนามไปรวมถึง แปดสิบห้า เกมกับทั้งสามสโมสร ก่อนที่เจ้าตัวจะหมดสัญญากับสโมสรฟอนตาเลเซ่และได้สัญญาถาวรหนึ่งฤดูกาลกับยูเวนตูเด้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จากนั้นก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บุรีรัมย์ได้คว้าตัวมัตติอุส วากัสมาเสริมความแข็งแกร่ง และเพิ่มความหลากหลายในการเคลื่อนที่เกมในแดนกลาง โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข เก้าสิบหก ลงสนามให้กับทัพปราสาทสายฟ้า ที่ฤดูกาลนี้จะมีโปรแกรมการแข่งขันมากถึง หก รายการภายในประเทศ และรวมถึงภูมิภาคอาเซียนและในทวีปเอเชียอีกด้วยนะฮะ จะเด็ดชื่นชมหัวใจนักเตะทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีสู้ไม่ถอย รับยังมีจุดต้องปรับแก้ ทำงานหนักต่อไปนะฮะ เสด็จเจเลตมีลาภกุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีนะฮะ ออกมากล่าว หลังจากให้สัมภาษณ์ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศของศึกแชมป์อาเซียน ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ซี ไปเจอกับเวียดนามแชมป์กลุ่ม บี นะฮะ ก็ลงหลังจากฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีรอบเป็นกลุ่ม กลุ่ม ซี นัดที่สามที่ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีลงสนามพบกับมาเลเซีย โดย เอาชนะมาเลเซียไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้จบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม ซี ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ทางด้าน จเด็ดมีลาภนะครับกุนซือใหญ่ของทีมเปิดเผยว่าต้องยอมรับว่าเราเสียประตูเร็วไปหน่อย เด็กเองก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา และเพิ่งกลับมาลงสนามได้และอาจจะเสียความมั่นใจ แต่หลังจากนั้นเราก็พยายามสร้างเกมขึ้นมา เด็กมาเลเซียเขาไม่ยอมแพ้ พยายามกดดันเราตลอด ทำให้เราเล่นยาก หลังจากโดนนำเขาก็เข้าบอลหนักตลอดเวลา แต่โชคดีที่เขาเหลือสิบคน ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น และเราก็เป็นแทคติก ถอดกองหลังและใส่กองหน้าเพื่อเอาชนะ และทุกคนก็สามารถบุกและกลับมาคว้าชัยชนะได้ ต้องชมหัวใจของเขา มัสเดสกล่าวนะฮะ จุดต่อจุดเด็กอาจจะยังไม่พอดี การสร้างเกมไปในจังหวะสุดท้ายจะเปิดหรือว่าจะยิง มันก็ยังมีการตัดสินใจที่ยังไม่ดีที่สุด การเลือกส่งหรือยิงเขาควรที่จะส่งหรือยิง มันยังมีปัญหา เกมต่อไปพบกับเวียดนาม เขาได้พักมากกว่าเราเสียเปรียบ แต่เราพยายามครอบครองบอล เพราะเราอาจจะเป็นรองเรื่องความสด ภาพรวมส่วนตัวยังไม่ดี บางเกมก็ดี บางเกมก็ไม่ดี มาตรฐานยังไม่สม่ำเสมอ เรารวมตัวกันได้ไม่มาก บางทีอาจจะขาดเรื่องทีมเวิร์ก ยังขาดอีกหลายอย่าง เราต้องกลับไปเติมเต็ม เพื่อให้พร้อมชิงแชมป์เอเชีย เราต้องดีกว่านี้เยอะ การเจอมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมถึงเมียนมา ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแม้เขาจะตกรอบไปแล้ว เขายังสู้เต็มที่ด้วยศักดิ์ศรี เราอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องทำงานหนักต่อไป ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์ด้วย เพราะเขาเพิ่งมารวมตัวกัน และอาจจะต้องปรับเรื่องเวลา และแทคติกให้เร็วขึ้นและดีขึ้นฝากเชียร์ด้วยนะครับ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติเวียดนามกลุ่ม บี ที่มานาฮันสเตเดียมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ของ เอฟ เอ Thailand และช้างศึก แฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วปิดท้ายกันที่ลงสนามในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะช่องการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการของทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีพบกับทีมชาติมาเลเซียชุด ยู สิบหก ปีในรอบรองชนะเลิศในศึกรายการ เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยของเรานะครับเข้ารอบมาได้อย่างพลิกนรกจริงๆโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีพบกับทีมชาติมาเลเซียแมตช์ชี้ชะตาโดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ที่เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีซึ่งอยู่ร่วมสายกับออสเตรเลียติมอร์เลสเตและมาเลเซียโดยนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเราพลิกนรกชนะมาเลเซียมาสามประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมเข้ารอบรองมาพบกับทีมชาติเวียดนามโดยทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามศรีเวดารีสเตเดียมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาโดยช่องถ่ายทอดสดก็คือทาง Facebook และ YouTube ของ เอฟ เอ Thailand และของช้างศึกนะครับแฟนบอลห้ามพลาดโดยเด็ดขาดโดยเราให้กำลังใจน้องๆนะครับในรอบนี้เอาชนะเวียดนามให้ได้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สามสิบมิถุนายน